โอบรับช่วงเวลาปัจจุบัน การผัดวันประกันพรุ่งมักเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยให้จิตใจของเราล่องลอยไปในอดีต หรืออนาคตจนรู้สึกเสียใจ หรือวิตกกังวลคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับปัจจุบันเป็นยาแก้พิษที่ทรงพลังสำหรับวัฏจักรแห่งการหลีกเลี่ยงนี้พระองค์ตรัสว่า อย่าจมอยู่กับอดีตอย่าฝันถึงอนาคตจงจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีอย่างแท้จริงแต่หลายครั้งเรากลับติดอยู่กับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจนละเลยพลังของปัจจุบัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับช่วงเวลาปัจจุบัน เราก็จะละทิ้งความสนใจ และความกลัวที่กระตุ้นให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่งแทน ที่จะกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ในอนาคต หรือนึกถึงความผิดพลาดในอดีตต่อเราจะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้การเปลี่ยนโฟกัสเพียงเล็กน้อยนี้สามารถขจัดความวิตกกังวลและความเหนื่อยล้าที่มักขัดขวางไม่ให้เราเริ่มงานต่างๆ ช่วงเวลาปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่สำคัญ และเมื่อเรามุ่งเน้นไปที่ช่วงเวลานี้เราจะพบกับความชัดเจนและทิศทาง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้สาวกของพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีสติซึ่งหมายถึงการใส่ใจอย่างเต็มที่ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้ โดยไม่ตัดสินหรือคาดหวังเมื่อเราทำเช่นนี้เราจะเลิกนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่งเราตระหนักว่างานนั้นเองเมื่อทำด้วยความใส่ใจ และมีสติเต็มที่แล้วสิ่งที่สำคัญคือไม่ใช่ความกลัวหรือผลลัพธ์ที่คิดไปเอง การใช้เวลาในปัจจุบันอย่างมีความสุขจะช่วยให้เราลงมือทำอะไรๆได้อย่างไม่ลังเลความกลัวต่อความล้มเหลว หรือความไม่แน่นอน จะลดน้อยลง และเราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบสุข ในกระบวนการนี้แทนที่จะต้องเผชิญกับความเครียดจากการดิ้นรน เพื่อความสมบูรณ์แบบ ด้วยวิธีนี้การใช้เวลาในปัจจุบันอย่างมีความสุขจะช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปได้ และยังช่วยฝึกฝนวินัยในตนเอง ให้สามารถลงมือทำอะไรๆได้ โดยไม่ต้องแบกรับภาระจากสิ่งรบกวนทางจิตใจอีกด้วย